สวัสดีค่ะจากส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะวันนี้นะคะส้มมีรองพื้นตัวใหม่นะคะของ Laura Mercier มาให้ดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็น Laura Mercier Silk Cream Moisturizing Photo Edition Foundation นั่นเองนะคะจะเป็นสีครีม Ivory นั่นเองนะคะ จะมีสีบอกตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น Silk Cream Oil Free Photo Edition Foundation นะคะ จะเป็นสี Ivory นะคะสองตัวนี้ต่างกันยังไง จากชื่อนะคะ อย่างที่เขาบอกเลย ต่างกันแค่ อันนี้จะเป็น Moisturizing อันนี้จะเป็น Oil Free นะคะ ถ้าดูจากหลอดเฉยๆนะ Moisturizing ก็จะแบบตัวหลอดจะเป็นเงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น oil free นะคะ สูตรสำหรับควบคุมความมันก็จะเป็นหลอดสีด้านๆแบบนี้ก็ดูง่ายๆเลยนะคะ นี่ชุ่มชื้น อันนี้ลดความมันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู texture ของเขาเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็น Silk Cream Moisturizing Photo Edition Foundation นั่นเองค่ะ สีครีม Ivory นะคะ ฉันจะบีบตรงนี้ให้ได้ดูนะ สีนี้มันจะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ texture ของเขานะคะจะเป็นเนื้อรองพื้นที่ค่อนข้างบางเบาแล้วเกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวนึงส้มชอบมากเลย แล้วก็มันเนียนอะช่วยปกปิด แล้วก็อำพรางรูขุมขนได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ช่วยปกปิดพวกจุดด่างดำรอยแดงได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เวลาเราสัมผัสเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันชุ่มชื้นจริงๆนะคะ อย่างที่เขาบอกตัวนี้จะเป็นสูตร moisturizing นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็น Silk Cream Oil Free Photo Edition Foundation เองจะเป็นสี Ivory ค่ะบีบข้างๆกันนี้เลยนะคะอ่าประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นสี Ivory นะ สีจะสว่างกว่าสีนี้ประมาณหนึ่งเฉดเองค่ะ เดี๋ยวลองดู texture ของเขานะคะ เวลาตอนเกลี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนตัวเมื่อกี้เลยที่เป็นสูตร moisturizing นะคะ แต่ส้มรู้สึกว่าตัวนี้มันจะแบบแห้งแห้งไวกว่านิดนึง แล้วก็ความรู้สึกจะไม่ชุ่มเท่านะคะ แต่ที่เหมือนกันเลยนะก็คือเรื่องของความเนียนค่ะที่รู้สึกว่ามันทำได้ดีเหมือนกันนะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าเส้นเลือดสีเขียวๆของส้มเนี่ย พอทาอันนี้ปิดลงไปปั๊บ มองไม่เห็นเส้นเลือดเลยนั่นก็คือเรื่องของการปกปิดเขาทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยสองสีนี้ก็จะจะเห็นสีค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ สีครีม สี Ivory ตัวนี้นะคะเป็นสูตร Oil Free จะเป็นสีออกโทนเหลือง แต่ตัวนี้นะคะสูตร Moisturizing สีครีม Ivory น่าจะเป็นโทนสีที่ออกเอ่อ เข้มนิดนึงนะคะแล้วก็จะเป็นโทน undertone ชมพูนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสองโทนสีนะคะ อันนี้ยังไงแนะนำว่าให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ Laura Mercier อีกอีกทีนึงดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์ว่า คุณมีสีผิวแบบไหนนั่นเองนะคะ ก็เป็นสองสูตรเอาละค่ะส้มทำการคลีนหน้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกับผิวหน้าจริงให้ดูเลยนะคะ ว่าทาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวส้มจะลองตัวนี้ก่อนนะคะ นี่จะเป็นสูตร Moisturizing นะคะ สี Cream Ivory นั่นเอง เดี๋ยวส้มจะทาซีกนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวส้มจะแต้ม หน้าผากแก้มโหนกแก้มรวมถึงคางแล้วก็จมูกนะคะ นิดหน่อย ผิวส้มนะก็จะมีแบบรอยสิวรอยแดงอะไรอยู่นะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะลองทาแล้วก็เกลี่ยให้ได้ดูนะคะ ตัว รองพื้นสูตรเนี้ยคือเนื้อเขาบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากแล้วก็แบบ ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะคือมันเนียนเลยเห็นไหมคะเนี่ยทาง่ายมากจริงๆ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะคะ ก็สามารถที่จะปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ อันนี้นะคะส้มก็ได้ลองทาครึ่งหน้าให้ได้ดูนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ สังเกตว่าพวกรูขุมขนนะคะ มันก็จะดูจางลง สังเกตว่ารูขุมขนนะคะ อย่างส้มเองจะเป็นคนที่รูขุมขนกว้างช่วงจมูกมากเลยเห็นไหมพอเราทาตัวนี้ลงไปปั๊บเนี่ยดูรูขุมขนดูเล็กลงเลยทันที เห็นไหมคะสองข้างนี้แตกต่างกันแล้วก็ผิวดูเนียนขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะคะ สังเกตว่ามันก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีประมาณนึงเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกชุ่มชื้นผิวด้วยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะกับสูตร moisturizing นะคะ เดี๋ยวเรามาลองอีกสูตรนึงจะเป็นอันนี้จะเป็นสูตร oil free นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสี ivory นะคะ สีจะออกเหลืองแล้วก็สว่างกว่าสี Cream Ivory เมื่อสักครู่นี้นะคะ ชอบตัวรองพื้นเขามากเลยอะคือชอบ texture เขาตรงที่มันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ไม่รู้สึกหนักหน้าเลยอะค่ะ คือทั้งสองตัวที่ส้มลองเนี่ย เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตร oil free มันจะรู้สึกแห้งไวกว่า ตัว moisturizing เมื่อสักครู่นี้นะคะ กลบพวกรอยแดงนะคะ จุดด่างดำได้ประมาณหนึ่งนะพวกรอยสิวก็ ก็ถือว่ากลบได้นะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ไม่สนิทนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะแบบว่าอาจจะยังเห็นจางๆนะคะ ยังไงต้องใช้คอนซีลเลอร์แต้มอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเปรียบเทียบสองข้างนะคะ คือดูแค่นี้ก็จะเห็นเลยว่าด้านนี้นะคะที่ส้มลงสูตรที่เป็น moisturizing นั่นเองก็จะเป็นสูตรที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ สังเกตว่าผิวมันจะดูเงาๆนะคะ แบบเห็นได้ชัดเลยว่าผิวดูมีความชุ่มชื้น แต่ด้านนี้เนี่ยที่ลงเป็นสูตร oil free ไปนะคะ น่าจะค่อนข้างดูแบบเป็น matte นะคะ ไม่มีความเงานั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยค่ะสองตัวนี้นะคะ โดยรวมนะคะก็ชอบตรงที่ว่าปกปิดดีแล้วก็เนื้อเนียนมากที่สำคัญค่ะก็คือมันบางเบาแล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้านะคะแล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีสำคัญเนี่ยถ้าใครผิวแห้งก็แนะนำเป็นสูตร Moisturizing นี่นะคะแต่ถ้าใครผิวมันนะคะก็แนะนำสูตร Oil Free นี้ค่ะเป็นไงบ้างคะกับรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดนะคะจาก Laura Mercier สองสูตรด้วยกันหลอดที่เป็นเงาๆคือ Moisturizing สูตรชุ่มชื้นแล้วก็หลอดสี matte สีด้านแบบนี้นะคะเป็นสูตร Oil Free ก็คือช่วยคุมความมันเองค่ะก็ราคานะคะเขาขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะยังไงก็ลองไปดูได้เนาะที่เคาน์เตอร์ตามห้างทั่วไปค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวข้างหน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ